สวัสดีค่ะชาวราศีเมษคลิปความรักมาแล้วนะจ๊ะประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณนะคะแต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะสามารถติดต่อได้จ้ะโดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ขอบคุณมากเลยนะคะในทุกๆกำลังใจนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจติดตามกันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะเข้ามาดูใหม่นะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ พลังงานในเดือนมีนาคมนี้นะคะต้องบอกพลังงานของชาวเมษค่อนข้างมาเต็มมากๆเลยนะ เป็นไพ่คุณได้พลังงาน The Sun เลยนะคะก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นช่วงจะเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาแห่งความโชคดีของคุณด้วยก็ได้นะความปังนะคะหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการก่อกำเนิดสิ่งใหม่นะคะเรื่องราวของสิ่งดีๆที่จะมีเข้าเข้ามานะคะหรือเป็นการก้าวเดินนะคะเพื่อไปสู่ทิศทางดีใหม่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตนะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณมีความคิดสร้างสรรค์มากๆก็ได้นะคะพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะหรือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ความคิดจะค่อนข้างจะกระจ่างชัดยิ่งกว่าเดิมนะแล้วก็ไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะต้องบอกว่า The Sun เนี่ยคงจะควบคุมในหลายๆเรื่องนะในเดือนมีนาคมนี้ชาวเมษเองก็อาจจะมีโชคดีนะคะหลายท่านหลายคนอาจจะมีโชคดีในเรื่องราวของการงานนะคะหรืออยากจะคิดริเริ่มอะไรก็มันมักน่าจะสมหวังไปในทิศทางที่ดีนะแต่เดือนนี้ต้องบอกก่อนนะคะพลังงานของชาวเมษยังค่อนข้างจะต้องมาเต็มนะคะเพื่อขับเคลื่อนตัวเองนะคะให้เหมือนสมกับได้ไพ่ The Sun นะคะไปสู่ความสำเร็จในหลายหลายอย่างที่คุณมุ่งหวังเอาไว้นะคะ ในเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีไพ่เก้าดาบขึ้นด้วยนะคะคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ชาวเมษจะต้องเจอเรื่องแบบทุกข์ใจนะคะไม่สบายใจมีเรื่องให้เครียดนะคะมีความวิตกกังวลหลายๆอย่างนะบางคนอาจจะแบกรับเรื่องความหวาดระแวงนะคะถ้าถามในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องราวของความหวาดระแวงความขุ่นมัวนะคะหรือในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะหรือเรื่องราวของความรักทำให้คุณรู้สึกมีความเครียดนะคะมีความทุกข์ มีความขมุกขมัวอะไรหลายๆอย่างแอบซ่อนอยู่ด้วยก็ได้นะคะบางคนอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะแอบชอบแอบรักนะรักที่ทำให้เราไปไม่สุดความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำนะคะก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานกันพอสมควรทีเดียวนะ แล้วก็มีไพ่สามดาบเนี่ยใกล้ๆกันเลยนะคะก็ต้องบอกว่าเสียใจมามากค่ะเจ็บทุกข์นะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวของบุคคลอื่นๆนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ก็ด้วยก็ได้อาจจะเป็นเรื่องราวของมือที่สามก็ได้แม้กระทั่งอิทธิพลจากผู้คนที่เข้ามาเป็นตัวแปรในเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณค่ะแล้วก็มันก็เลยอาจจะทำให้ในเรื่องราวของภาพของความรักนะมีเรื่องราวของความที่ไม่แฮปปี้นะคะไม่ดีบางคู่อาจจะห่างกันไปนะเงียบกันไปโดยไม่ทราบสาเหตุหรือจบกันไปโดยไม่รู้เหตุผลหายกันไปโดยยังไม่ได้เคลียร์หรือซ้ำร้ายถึงขั้น ออกกันไปจากชีวิตเลิกลากันไปด้วยก็ได้นะ แล้วก็แต่คุณเองนะคะเกี่ยวว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างถึงพอเมื่อผ่านเวลาอะไรหลายๆอย่างมาเนี่ยเหมือนคุณเองได้คิดนะคะก็เพราะว่าไพ่ใบสุบก็เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นด้วยนะแล้วก็เป็นสอดคล้องกับ The Sun นะช่วงนี้เองเกี่ยวว่าคุณเรียนรู้มากๆนะคะชาวเมษที่จะพยายาม Temperance ค่ะปรับสมดุล balance ตัวเองนะคะ ให้มีความสุขนะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองอาจจะเป็นนิมิตหมายใหม่ครั้งยิ่งใหญ่เลยสำหรับตัวตนของคุณนะคะว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องทำอะไรเพื่อตัวเองเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะคะตั้งแต่ภายในถึงภายนอกนะรูปร่างหน้าตานะการแต่งตัวแม้กระทั่งปรับเปลี่ยนให้ตัวเองรู้สึกว่ามันมีความสุขขึ้นที่สำคัญที่สุดเนี่ย temperance คือการปรับ balance สมดุลในเรื่องราวของจิตใจด้วยนะคะมันเป็นพลังงานที่สำคัญมากๆเลยค่ะแล้วก็เหมือนคุณก็ทำสำเร็จด้วยนะเพราะมีไพ่ Strength ขึ้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่แห่งพลังนะเป็น energy เลยนะคะแล้วก็ซึ่งคุณจะทำให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ทุกอย่างนะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่จะขับเคลื่อนให้คุณไปสู่ความสำเร็จในหลายๆอย่างที่คุณมุ่งหวังไว้ด้วยนะเพราะบางช่วงบางตอนความรักไม่ดีเอาพลังงานคุณไปหมดค่ะนะช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าต้องกลับมานะรักตัวเองนะคะให้คุณค่ากับทุกๆสิ่งที่อยู่แวดล้อมคุณให้คุณค่ากับทุกๆสิ่งที่เขารักคุณอาจจะญาติพี่น้องครอบครัวคนแวดล้อมนะเหมือนกับเพื่อทำให้ตัวเองตรงนี้มีความสุขนะ แต่เหมือนที่บอกนะคะมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วบางคนอาจจะลักษณะเป็นค่อยเป็นค่อยไปบางคนอาจจะหักดิบตัวเองได้เลยแต่เก๋ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยก้าวข้ามผ่านหลายๆอย่างไปได้ นะหรือว่าเป็นช่วงเวลาของการเข้าใจด้วยนะคะไพ่ Strength เนี่ยมันเป็นไพ่การใช้ความดีนะคะเหมือนกับเราใช้พลังงานด้านบวกพลังงานของผู้ให้พลังงานของความเข้าใจนะพลังงานของการปล่อยวางให้อภัยนะคะเหมือนกับพลังงานตรงนี้ใช้พลังงานด้านดีนะพลังงานบวกเพื่อปราบพลังงานร้ายๆนะคะเพื่อปราบพวกสายร้ายๆปราบสิงโตร้ายเนี่ยนะคะก็ยิ่งจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะรับมือกับสถานการณ์ทุกอย่างได้ นะ บางคนเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องราวของหลักธรรมคำสอนนะคะมีเหมือนคุณเข้าใจชีวิตนะนะอาจจะมีเรื่องราวของศาสนาหรือความเชื่อความมาคำสอนครูบาอาจารย์นะคะผู้แนะนำหรือแม้กระทั่งเวลาเหล่านั้นเยียวยาตัวคุณเองให้คุณได้มองเห็นรูปแบบต่างๆในเรื่องราวของความสัมพันธ์และก็ผู้คนได้มากขึ้นด้วยค่ะ ช่วงนี้เองนะคะเก๋ว่าด้วยภาพทั้งแปดไม้แล้วก็เจ็ดไม้เนี่ยช่วงนี้ชาวเมษนะคะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีความก้าวหน้าหลายๆอย่างนะในชีวิตนะคะการงานการเงินนะคะมีการวางเป้าหมายหลายๆอย่างเพื่อให้ตัวเองบรรลุไปสู่ความสำเร็จค่ะ เอาละแต่มันมีเรื่องราวของพลังงานสองถ้วยเกิดขึ้นด้วยนะคะไพ่พลังงานสองถ้วยเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของหัวใจนะคะที่มีใจที่ตรงกันนะคะเป็นไพ่แห่งความรักนะคะแล้วก็เป็นพลังงานแห่งคู่ค่ะ ก็เป็นความรักดีๆนะคะความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันนะคะเป็นเรื่องราวของคนที่เหมือนกับเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกันค่ะดังนั้นช่วงนี้เองนะคะต้องบอกว่าเมื่อคุณผ่านบททดสอบหลายๆอย่างในชีวิตมานะคะตอนนี้ใครก็แล้วแต่ที่คุณเลือกใครก็แล้วแต่ที่อยู่เคียงข้างคุณนะคุณเองระหว่างทางอาจจะมีบททดสอบในเรื่องราวของความสัมพันธ์แต่ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมาได้ด้วยใช้ไพ่ Strength เนี่ยคือพลังงาน Temperance การปรับสมดุลนะมันก็เหมือนกับว่าคนที่คุณอยู่กับคุณตอนนี้ล่ะค่ะเขาก็คือคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะคนที่จะเดินเคียงคู่ไปนะคะหรือตอนนี้ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วคุณได้ผ่านเรื่องราวมากมายนะ แล้วก็ยังอยู่ด้วยกันถึงบัดนี้มันก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะเดินก้าวไปด้วยกันนะคะอย่างดีนะ หรือว่า มันเป็นพลังงานของความรู้สึกของความรักอะค่ะนะมันเหมือนได้ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาร่วมกันนะแต่ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้ สำหรับท่านบางคนนะคะชาวเมษที่ได้ปลดปล่อยพลังงานลบพลังงานร้ายคนที่ไม่ใช่ออกไปใช้ชีวิตเรานะหรือมีการจบเลิกนะแยกจาก ถ้าในลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีช่วงเวลาที่ดีที่คุณเองอาจจะมีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกใจหรือคนที่ใช่สำหรับคุณเข้ามาด้วยก็ได้นะคะในช่วงเวลาเดือนมีนาคมค่ะมีโอกาสมากนะแล้วก็คนคนนี้เกี่ยวว่าต้องมีลักษณะอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับคุณนะถึงภาพลักษณ์ข้างนอกอาจจะไม่คล้ายแต่ความรู้สึกความคิดนะคะหรือความรู้สึก mindset ต้องมีบางอย่างที่คลิกกับคุณเหมือนมาตอบตอบโจทย์กันได้นะก็ แต่ว่าในเดือนนี้นะคะก็ยังมีติงๆหน่อยนะคะให้ระวังเรื่องราวของอารมณ์คุณนิดนึงถือบางครั้งคุณอาจจะพยายามปรับสมดุลอะไรได้แล้วแต่ก็ต้องบอกว่าให้ระวังเรื่องอารมณ์หน่อยค่ะมันอาจจะมีพลังงานของความขัดแย้งเกิดขึ้นกับผู้คนได้นะดังนั้นพยายาม control ตรงนี้อีกสักนิดนึงนะแต่ถามว่ามีคนใหม่ๆที่จะเข้ามาไหมสำหรับใครบางคนที่รอใครสักคนที่เป็นคนของตัวเองนะคะเกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มีคนเนี่ยที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ แปลกนะคะด้วยพลังงานแบบนี้ช่วงนี้ชาวเมษเองค่อนข้างมีเสน่ห์ทีเดียวนะคะบางครั้งเนี่ยคุณเองก็ไม่ได้คาดหวังตรงนี้มากมายแล้วนะเพราะว่าผ่านเรื่องราวมามากมายแล้วค่ะสำหรับท่านไหนที่จบเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้เก๋ว่าช่วงนี้เองคุณค่อนข้างเหมือนกับ ไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนี้มาก เหมือนใช้ชีวิตสบายๆนะคะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองนะ ก็ทำตัวเองให้มีคุณค่า มันก็เป็นพลังงานหนึ่งนะคะ ที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามาสู่คุณโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจ สายงานนะคะ การติดต่อต่างๆ อาจจะเป็นตัวชี้นำที่จะนำพาผู้คนเข้ามา แม้กระทั่งเพื่อนฝูงนะคะ การเข้าสังคมก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยค่ะ ที่จะนำพาคนคนนี้เข้ามาสู่คุณด้วยนะ อืม มีโอกาสมากๆนะคะหรือบอกแล้วนะคะ ใครรอคอยเรื่องการปรับจูน ปรับความเข้าใจอะไรกันบางอย่างอยู่ พลังงานแบบนี้นะคะ มันมีน่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆได้นะ สำหรับถ้าเกิดมีการติดต่อนะคะ ของคนเก่าๆเข้ามา แล้วเป็นคนที่คุณยังอยากที่จะคุยกับเขาอีก หรือจะสานความสัมพันธ์กับเขาต่อ เพราะช่วงเวลานี้เกี่ยวว่าคุณเองก็เรียนรู้นะคะ ในเรื่องราวของหลายๆอย่าง แล้วเหมือนเอง คุณเองอาจจะให้โอกาสนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้รีบร้อน แล้วก็เฝ้ามองดูพฤติกรรมเขาด้วยนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากมากแค่ไหน หรือว่าทั้งคุณและเขายังสามารถปรับจูนอะไรกันได้ไหม แต่มันมีไพ่เขาเรียกว่าไพ่ของพลังงานดีๆอะค่ะ ไพ่ของสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับคุณในช่วงเวลาในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะ ตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ พลังงานของเขาคนนั้น คนที่ออกประทานโทษค่ะ คนที่ชาวเมษนึกถึงอยู่เนี่ยนะคะ ดูซิว่าคุณจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ว่าเขาคิดอะไร ความรู้สึกเขาเป็นยังไงนะคะ ก็อยากให้ไพ่นะ ช่วยบอกด้วยนะคะ มีไพ่ The Lover นะคะ มีไพ่ห้าถ้วยค่ะ มีไพ่ Ace of Wands มีไพ่เจ็ดไม้นะจ๊ะ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญค่ะ เกี่ยวว่าตัวตนของเขาเนี่ยนะคะ เขาเองเนี่ย เป็นคนคนหนึ่งนะคะที่ต้องมีพลังงานของการศรัทธานะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องราวของความรักค่ะ เหมือนเขาเองเขาก็เชื่อนะคะ ในเรื่องของแบบว่าจักรวาล เปิดทางในเรื่องราวของความรัก เชื่อในเรื่องราวของพรหมลิขิตนะคะ ว่ามันจะต้องมีจริงนะ แล้วเองช่วงนี้เขาก็เหมือนกับอยากที่จะมาเริ่มต้นอะไรกับคุณด้วยนะคะ แต่ก็อาจจะมีประเด็นปัญหาอะไรเรื่องราวต่างๆในอดีตด้วยนะ สำหรับเขาที่อาจจะยังเป็นปัญหาอะไรอยู่นะคะ อดีตเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ ที่เขาเองอาจจะยังไม่ไม่ได้ลืมไป หรือมีปัญหาอุปสรรคอะไร ที่เขาเองจะต้องเคลียร์จัดสรรนะคะให้ได้ หรือเป็นเรื่องที่คุณอาจจะเคยทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเสียใจน้อยใจ ก็อาจเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องจัดการเคลียร์ตรงนี้ค่ะ เกี่ยวว่ามันเป็น แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะ มันน่าจะมีโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีกันได้ ช่วงนี้เองเกี่ยวว่าเขาเองนะคะ ก็พยายามนะคะที่จะปลดปล่อยนะคะตัวเองนะ พยายามที่จะล่าเริงสดใสนะคะ เข้าไว้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าภายในเขาเองก็อาจจะยังดู สับสนอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่ลักษณะเหมือนแข็งนอกนะคะ อ่อนในนะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจจะดูเรื่องราวมีความเหงาอยู่ด้วยนะ แล้วก็ เกี่ยวว่าเขารออ่ะเขารอทิศทางที่จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะมีเข้ามา ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่จะ ย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเกี่ยวว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาน่าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรได้หลายๆอย่างนะเหมือนมีความช่วงเวลาที่หายเงียบกันไปเกี่ยวว่าเขาก็เข้าใจชีวิตอะไรมากขึ้นด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นพลังงานสำหรับผู้คนใหม่ๆเลยเนี่ยผู้คนใหม่ๆก็น่าจะเป็นพลังงานที่ น่าจะเป็นคนที่มีความใช่นะคะเพราะมีทั้ง The Lover และสองถ้วยเข้ามา มันต้องมีอะไรที่ดึงดูดซึ่งกันและกันพอสมควรค่ะเอาเป็นว่ามันเป็นพลังงานของการดึงดูดนะคะโดยที่คุณเองอาจจะไม่ได้ ทราบด้วยนะมันอาจจะเป็นเรื่องราวของเบื้องบนนะคะจัดสรรเข้ามาให้เจอกันด้วยค่ะ ทีนี้เราลองมาฟัง ภาพรวมของความสัมพันธ์ดูนะจ๊ะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะในเดือน มีนาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่ The Empress นะคะมีไพ่สองถ้วยมันเรื่องราวของความรักอ่ะมีไพ่สี่ไม้นะมีไพ่ Hermit นะคะแล้วก็มีไพ่แปดเหรียญมันเป็นเรื่องราวของความรักค่ะเป็นเรื่องราวของความเข้าใจนะคะคือเป็นเกี่ยวว่าเป็นพลังงานของคู่นะพลังงานของความสุขค่ะก็เหมือนที่บอกช่วงนี้เองไม่ว่าคุณผ่านบททดสอบอะไรมาทั้งคุณกับเขาถ้าอยู่กันมาถึงตรงนี้ได้นะคะหรือมีการกลับมาพูดคุยปรับจูนเกี่ยวว่ามันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณกับเขามันน่าจะเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับกันนะมีเรื่องราวของการปล่อยวางให้อภัยด้วยนะคะมีไพ่ของการเรียนรู้ค่ะที่สำคัญ เป็นไพ่ที่ทุกคนใจเย็นแล้วก็นิ่งลงนะอาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างกันมาก่อนหน้านี้แต่ช่วงนี้ต่างคนต่างสงบขึ้นนะคะแล้วก็พอมันการที่ห่างกันไปมันทำให้คิดถึงกันด้วยแล้วค่ะแล้วก็เหมือนทั้งคู่กำลังจะพยายามนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ให้มันดีที่สุดนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะ ทีนี้มาฟังคำแนะนำจาก Oracle หน่อยนะจ๊ะมีไพ่แนะนำอะไรให้กับชาวเมษบ้างค่ะ Is it safe for you to love นะคะแล้วก็ไพ่ Engagement ค่ะก็แม่เป็นพลังงานที่ค่อนข้างแฮปปี้กันทีเดียวนะ ก็ต้องบอกว่านะคะ Is it safe for you to love เนี่ยก็น่าจะลองดูอีกสักครั้งหนึ่งไหมคะสำหรับในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณกำลังสงสัยอะไรอยู่กับตัวของคุณคนรักของคุณก็อย่าเพิ่งไปสงสัยอะไรเลยค่ะลองเปิดโอกาสถ้าเป็นการกลับมาของใครสักคนหรือใครเข้ามาของใครบางคนก็ลองเปิดโอกาสเปิดหัวใจตัวเองดูสิคะมันน่าจะมีพลังงานแห่งรักพลังงานที่ยิ่งใหญ่พลังงานแห่งความรู้สึกดีๆรออยู่ค่ะ Engagement นะคะเกี่ยวว่าเป็นช่วงเวลาแล้วนะที่หลายท่านหลายคู่หลายคนนะคะ ไม่ว่ามันเหมือนพอผ่านบททดสอบหลายๆอย่างในเรื่องราวของความสัมพันธ์ถ้าคุณอยู่กันมาถึงณตรงนี้จุดนี้ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณแข็งแรงและแน่นแฟ้นมากเลยค่ะหลายคู่หลายคนขยับฐานความสัมพันธ์ได้นะอาจจะคุยกันเรื่องราวของการสร้างอนาคตมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรืออย่างน้อยมันมีสิ่งที่เชื่อมใจคุณได้แล้วว่า ถ้าคุณผ่านบททดสอบของเขาเรียกว่า timing ชีวิตคู่มาได้นะคะ ของความสัมพันธ์ช่วงนี้ความเป็นปึกแผ่นและความมั่นคงนะคะ ต้องมีสู่คุณค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะจ๊ะ ประจำเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะจ๊ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ